ที่ผู้ตู่ตอกไฟร้อนแรกนะคะกึงรอบเดียวสนะสนะไปเลยนะคะเพราะว่าการแข่งขจะได้เยอะแลใครเดินย้ะคะจะ่มทุนจะทำให้ยาดเนื้อเวย่ได้เพราะชนะนะคะเพื่อเป็นการถนองเด็กๆเราจะดาเกันควั้งเดียวและจบเลยนะครับคั้เดียวจบเลย